สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกคนครับผม คนบ้านๆมื้อนี้ ต่อจากคลิปที่แล้วครับผม มาเบิ่ง เขาตัวนี้ครับออกจาก เขาภักดีนะครับออกจากอำเภอภักดีชุมพลเนาะครับเนาะ ต่อจากอำเภอภักดีชุมพลครับกะสิมีอีกเส้นหนึ่งครับอยู่ทางหน้า ที่เป็นแยกครับแยกเข้าหนองบัวแดงอีกเส้นหนึ่งได้คือกันครับ แต่ว่าส่วนมากรถอ้อยที่บ่ออกมาเส้นนี้ครับที่เขาแต่รถเป่าครับเพราะว่ามันทางมันอาจจะสูงครับเป็นภูเขาตัดผ่าน มันอาจจะสั้นแน่เนาะครับเนาะเป็นภูเป็นผาขึ้น เขาก็เลยเลี่ยงเขามาออกตลาดภักดีชุมพลแล้วก็มาแล่นเส้นนี้แหละครับ ทางเส้นนี้ครับผมเพราะว่าเขาจะเอาอ้อยไปลง สีเทพครับ อ้อยสีเทพกับอ้อย กำแพงเพชรเนาะเพชรบูรณ์กำแพงเพชรแถว เกษตรเนาะครับ โรงงานน้ำตาลเกษตรไทยนะครับ เขาเดี๋ยวออกมาเส้นนี้พี่น้อง เขามาเส้นนี้ก็ไก่ขึ้นกันได้พี่น้องนะ นี่ครับผม แยกตรงนี้ครับ แต่ส่วนมากรถอ้อยบ่ค่อยออกตรงนี้ครับ ที่แล่นเส้นตรงมาออกจาก ตลาดอำเภอภักดีนะครับเนาะ นี่ครับผู้ใดมาครับ ก็สิมาพอด่าน หมองนี้ครับ ก่อนที่ขึ้นเขา น้ำอ้อมนะครับ สงสัยมื้อนี้บ่มี ด่านครับ บ่ได้ตั้ง เพราะว่าเพิ่นสิตั้งตรวจเหี่ยวกันตลอด หมองนี้ก็เป็นหมองกินกาแฟบ้านพักนะครับเนาะ ผู้ใดมักนี่แหละครับธรรมชาติ ตั้งเต็นท์ กางเต็นท์นอนก็ มีครับ นี่ก็เขาอีกลูกหนึ่งครับ มันเป็นเขาติดต่อกันเลยครับ มาตั้งแต่ เขาลูกนี้มาต่อกันตั้งแต่พุ่นแล้วครับ หนองบัวระเวนะหนองบัวระเวนะครับ แถวนี้จะเป็นภูหัวโล้นเบิดแล้วพี่น้องเพิ่นเฮ็ดให้เฮ็ดหยังขึ้นไปเบิดแล้ว เราไล่ ขึ้นไปเฮ็ดเบิดแล้วครับ โอ้อ้อยก็บ่ขี้ร้ายเด้อพี่น้องอ้อยงามเด้ มีทั้งอ้อยมีทั้งมันมีทั้งข้าวโพด มองแดงๆพุ่นครับพุ่นแดงๆทั้งพุ่นก็ เป็นป่าข้าวโพดเด้อพี่น้อง มีข้าวโพดมีมัน ส่วนมากก็สิปลูกแต่ข้าวโพดกับมันล่ะครับจังสิปลูกได้เทิงๆจังซั่น คันเป็นอ้อยนี่คือสิบ่ได้ดอกครับตัดลำบากบ่มีผู้ใดขึ้นไปตัดดอก มันกับข้าวโพดนี่คืออยู่ มีสวนต้นยางครับสวนยาง แปลนแล้วก็อาจจะปลูกยาง ปลูกมันนะครับเก็บกู้ง่ายครับเป็นมันเป็นข้าวโพดครับก็จะมีบ้านอีกหมู่หนึ่งครับอยู่ข้างล่าง หมู่บ้านหมู่หนึ่งครับอยู่ข้างล่าง เอิ้นว่าบ้านน้ำอ้อม นี่แหละครับเขานี่แหละครับ รถอ้อยรถหยังก็สิลงกันประจำครับ ลงแต่พี่เลยเด้พี่น้องขึ้นน้อยเดียวครับแล้วก็ลงยาวเลยมองนี่ครับ มองนี่คือรถอ้อยนี่ลงต้องลงซ่าแล้วครับ ช่วงนี้ก็สิลงได้อยู่เกียร์2เกียร์3ลงได้อยู่ครับ แต่ลงไปอีกข้างล่างบ่ได้แล้วพี่น้องเพราะว่าต้องลงเกียร์ต่ำเอา เพราะอันนี้ลงจนว่าสุดเขาเลยครับ ลงยาวตลอด ขึ้นก็ขึ้นยาวมาตลอด ความลงยาวนี่ซ้ำกันกับน้ำหนาวครับแต่ว่าความสั้นสู่น้ำหนาวบ่ได้พี่น้อง น้ำหนาวที่บ่ค่อยโค้งหลายแต่ว่าลงสั้นกว่าครับโค้งที่บ่ค่อยหลายดอก นี่ครับ โอ้ มาก็ขึ้นไปอยู่เทิงพุ่นพี่น้อง <laughs> นี่ครับจากโค้งนี่แหละครับไป ต้องคอยลงครับ รถอ้อยส่วนมากที่ลงเกียร์1เกียร์2กันแหละครับเนี่ย เพราะว่าช่วงนี้มันสิลงสั้นมากครับ ขนาดรถเป่าลงก็ยังเบรกฮ้อนเนาะพี่น้อง ต้องตั้งเบรก ผู้ใดที่แล่นลงทั้งพี่ครับเช็คเบรกให้ดีครับ ดูแลความเรียบร้อยระบบเบรกระบบลมเจ้าของให้ดีครับการแล่นอ้อยครับ ที่ได้ลงมาทั้งพี่แน่นิดหน่อย ดินดีได้พี่น้องทั้งนี้ บ้านน้ำอ้อมครับพี่น้องสมชื่อบ้านละ เขาน้ำอ้อม ลิงหลายครับลิงหลาย ทางนี้ลิงหลาย ครับก็จะมีรถขึ้นรถลงกัน ตลอดครับ เพราะว่ารถเขาเพราะว่ารถข้าวโพดเนาะครับเนาะ แล่นสายนี่ ลิงครับลิง นะครับลิงมาขออาหารครับ ก็จะมีลิงครับ ครับเป็นทางแคบพร้อมครับแล้วก็ลง ช่วงนาอ้อยนี่หลายครับอ๋อลิงครับผม บ่ย้านรถเด้อพี่น้อง ต้องระมัดระวังครับลงไวบ่ได้ครับต่ำแท้ๆ ลงมาหาอาหารครับ นี่ครับมันก็เป็นทางลงไปอย่างสี่ครับ ลงพร้อมโค้งพร้อมครับนี่ครับรถอ้อยส่วนมากก็สิมาเส้นนี้กันหลายครับเพราะว่าที่ไปลง เกษตรไทยครับ ไปเกษตรไทยไป โรงงานน้ำตาลใน ศรีเทพครับ โรงงานครับ เขตฟังทั้งพี่ที่เปิดประมาณวันที่16ครับ ตัดอ้อยวันที่16 เช็คเบรกดีๆครับ ค่อยไปค่อยมาค่อยลงครับรถอ้อยเนาะครับเนาะเดินทางตลอดปลอดภัยครับ ไม่ว่าจะเป็นรถน้อยรถใหญ่รถ เป็นรถบรรทุกเนาะครับเนาะ ต้องค่อยไปค่อยมาพี่น้องเพราะว่ามันเป็นทางโค้งพร้อมแล้วก็ลงพร้อม ทางโค้งแล้วก็ลงด้วยครับ อะไรนะครับเนาะค่อยไปค่อยมาครับ ถามว่ามันสั้นท่อน้ำหนาวบอครับบอสั้นท่อน้ำหนาวหรอกครับแต่มันลงยาวครับ หมดแล้วครับปีก มาตั้งแต่ ลงเขาหนองบัวระเวมาหมดแล้วครับ รถมันครับ สุดแล้วครับ ที่เหลืออีกพักนึงบัดพี่น้อง แต่ว่าคนว่ามันรถอ้อยรถหนักนี่ว่ามันสิสุดหมองนี่บ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ มีอีกหม่องนึงนะครับอย่าฝ่าปล่อยลงมานะครับ ต้องคอยลงครับ ถ้าปล่อยไปช่วงนี้มันไวครับรถหนัก อันตรายครับ เพราะว่าส่วนมากทางบางคนก็ว่ามันสิบิด หม่องสั้นแล้วครับบ่แม่นเด้ครับ นี่ล่ะรถเสียวบ่อยู่กับช่วงนี้ล่ะพี่น้องที่ว่ารถได้เกิดอุบัติเหตุลงกันดูๆ เพราะว่าปล่อยลงมาแล้วเบรกมันฮ้อนแล้วครับ วันนี้เบรกบ่อยู่ครับ เกิดเบรกฮ้อนแล้วลงไวครับบัดนี้เนี่ยเอาบ่อยู่ครับ อันนี้นะครับที่ลงซ้ายลงขวานี่แหละครับรถสิมาลงช่วงนี้หลายครับนี่ครับ ช่วงนี้หลายปีกายก็ลงอยู่เลาะนี่แหละครับเนี่ยสองพ่วงสามพ่วงแล้วครับเนี่ย ลงแถวนี้ครับก็ คนขับก็ได้เสียชีวิตครับนี่ โค้งตรงนี้ครับอันตรายพี่น้อง ให้มันบิดนี่ก่อนครับจังปล่อยเนาะอย่าเฝ้าปล่อยลง ให้เห็นทางตรงซะก่อน ลงซ่ากับบ่มีผู้ใดว่าเฮาดอกครับ เกิดอุบัติเหตุมาดอกบ่มีผู้ใดว่าเฮาเก่งจากคนพี่น้อง เนี่ยครับ ถ้ามาฮอดหม่องเนี่ยปล่อยได้อยู่ครับเนี่ย ปล่อยลงได้ครับ เพราะว่ามันเป็น แต่ปานนั้นผมก็ยังบ่แนะนำเลย เพราะว่ามันลงแฮง ทางอาจสิเบี่ยงครับ อันตรายเจ้าของ เนี่ยครับ ต่อจากนี้ไปก็เป็นทางตรงแล้วครับ บ่เป็นหยังบัดนี้ ลงได้ครับ เส้นนี้ตรงไปฮอดแยกลาหุนครับผม แยกลาหุน แยกซ้ายก็เข้ากรุงเทพฯ วิเชียรบุรีไปพุ้นแล้วครับ เพชรบูรณ์ไปละ รถอ้อยก็สิแยกซ้ายเข้าไปครับ เส้นนี้ก็สิเข้าไปศรีเทพครับ เนี่ย ขนาดรถเบายังลง ผมปล่อย ผมบ่ได้เหยียบคันเร่ง ปล่อยลงยัง 80 นะครับ อ้อยหลายครับ ทางนี้อ้อยหลาย แล้วก็จะไปลงศรีเทพ โรงงานศรีเทพ นี่ครับ แยกซ้ายครับ เข้าศรีเทพ วิเชียรบุรีครับ แยกซ้ายเข้าไปเลยครับ นี่ครับ บ้านน้ำอ้อมนี่ครับ เข้าไปนี่เลย ตรงไปครับ ไปพุ้นแล้วครับ เพชรบูรณ์ นครสวรรค์พุ้นละ ออกสี่แยกลาหุนพุ้นละ เอา สำหรับคลิปนี้ครับผม เดินทางมาตลอดขอดสายแล้วพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ คนบ้านๆ สวัสดีครับผม